สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีคำถามจาก Facebook นะฮะเข้ามาถาม
ค่ะ
อ่ะคุณเจี๊ยบช่วยตอบเลย
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามเรื่องใบกำกับภาษีค่ะ เป็นร้านค้าบุคคลธรรมดาจดภพสองศูนย์ มีใบกำกับภาษีอะไรถ้าหากว่าลูกค้าทั่วไปเขาไม่ต้องการให้เลขที่บัตรประชาชนเราจะออกบิลได้อย่างไรคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ <laughs> กำลังพูดถึงว่าเขาเป็นร้าน
ร้านค้าค่ะ
แล้วแล้วมีคนมาจ่ายเงิน
มาซื้อสินค้าจากเขา
แล้วคน คนมาจ่ายเงินให้เขาเนี่ยต้องการใบกำกับภาษีเหรอหรือเขาไม่ต้องการ
อือหือ ไม่ไม่ไม่ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเขาขายสินค้าเขาต้องออกใบกำกับภาษีเพราะเขาจดภพสองศูนย์
ก็ใช่ไงเออแล้วยังไง
ค่ะ แต่ว่าคราวเนี้ยไอ้ลูกค้าเขาเนี่ยไม่ไม่ได้ให้เลขบัตรประชาชนมาเลขไอ
อืม
ดี ผู้เสียภาษีเขาก็เลยบอกว่าจะเขาจะออกใบกำกับภาษีได้ยังไง
อืม อืม
ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ก็ไม่ต้องเอาดิใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่ให้เลขใบกำกับภาษีก็ไม่ต้องก็แปลว่า
ไม่ เลขที่บัตรประชาชนค่ะ
แปลว่าเขาไม่อยากได้อยู่แล้วเขาถึงมาให้เลขที่บัตรประชาชนนะ
ไม่อยากได้อะไรคะไม่อยากได้ใบกำกับภาษี
ไม่อยากได้ใบกำกับภาษีไง
ค่ะไม่อยากได้แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้ขายสินค้าและบริการและอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเรามีหน้าที่ที่จะต้องออกใบกำกับภาษีขายทุกครั้งที่มีการขายสินค้าและบริการ
อืม
คราวเนี้ยเวลาที่เราจะออกใบกำกับภาษีเนี่ยเราก็ต้องใส่ชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของลูกค้าของเราเข้าไปในใบกำกับภาษี
เดี๋ยวนิดนึงนะ
แต่ ค่ะ
คุณไม่คิดมั้างเหรอว่าเขาเป็นผู้ประกอบการที่ขายปลีกออกใบกำกับภาษีอย่างย่อไม่ต้องรู้ก็ได้
อืมก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะแต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าเขาเป็นอะไรไงคะ
เป็นไปได้ อืมใช่อย่างนั้นต้องตอบสองประเด็นว่าออกใบกำกับภาษีอย่างย่อกับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบนี้มันเป็นยังไงมันต้องเอาเลขที่บัตรประชาชนไหมและผู้รับเนี่ยเขาอยากจะเอาไปไหม
ค่ะ
อ่ะเอาแยกเป็นประเด็นเนี่ยประเด็นแรกคือคุณเป็นผู้ขายและคุณเนี่ยต้องออกใบกำกับภาษีเนี่ยถ้าเกิดคุณออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบต้องการไหมเลขเลขบัตรประชาชนของลูกค้าเนี่ย
ค่ะก็ต่อจากที่เจี๊ยบพูดเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้จบนะคะก็คือว่าออกแบบกับภาษีแบบเต็มรูปแบบเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มตอนที่คุณออกแบบกับภาษีคุณก็ไม่ต้องใส่เลขบัตรประชาชนเขาลงไปก็ได้เพราะว่าลูกค้าคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มกฎหมายยกเว้นให้
อืม อืม
นะคะคราวนี้มาพูดถึงของอาจารย์มานพที่บอกว่าเพิ่มเติมเข้ามาว่าคุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่ได้อยู่ในกิจการค้าปลีก
อืม
นะคะอันนี้คือเจี๊ยบก็ไม่รู้ว่าอยู่ในระบบค้าปลีกหรือเปล่าแต่จะตอบให้สองประเด็นอย่างที่อาจารย์มานพบอกนะคะกรณีที่หนึ่งคือออกแบบกับภาษีแบบเต็มรูปแบบเจี๊ยบบอกไปแล้วถ้าเขาไม่ได้ถ้าลูกค้าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคุณไม่จำเป็นต้องใส่เลขบัตรประชาชนเขา
อืม ครับคุณก็ทำครบหน้าที่ของคุณแล้ว
ใช่ใช่ค่ะคุณก็ออกแบบกับภาษีได้ปกติแต่ไม่ต้องใส่เลขบัตรประชาชนเขา
อืม
กรณีที่สองคือกิจการค้าปลีกค่ะ กิจการค้าปลีกนะคะ ธุรกิจนี้คือส่วนใหญ่แล้วขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้าย เช่นเป็นปั๊มน้ำมัน ร้านเสริมสวย โรงแรม โรงภาพยนตร์ พวกนี้นะคะ คือขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายที่ไม่มีวัตถุประสงค์จะซื้อไปขายต่อ
อืม
การที่ขายกับคนรายย่อยจำนวนมากๆนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้
ครับ
หากคุณออกใบกำกับภาษีอย่างย่อได้เนี่ยนะคะ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชื่อที่อยู่ลูกค้าหรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของลูกค้าคุณเลยด้วยซ้ำ
อืม
นะ คุณแยกเป็นสองประเด็น
ครับ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็
สรุปเลยถ้าเกิดคุณเป็นพวกค้าปลีก คุณก็ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อไป แต่ถ้าเกิดไม่ใช่คุณก็ออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ
ครับ